แล้วมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดนะครับสองตัวล่างนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็นสองตัวล่างนะครับของสามรอบนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ ถ้านิเคถูกคือหยุดนะครับนิเคไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่จีนมาที่ฮั่งนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับเลขห้าเก้านะครับอันนี้ลงมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเมื่อวานแล้วนะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือเอา ห้าสิบเก้าบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบสามนะครับห้าสิบเก้าลบยี่สิบสี่ได้สามสิบห้านะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดครับคือกดตั้งแต่สามห้า สามหก สามเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจนถึง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตอนกดในเว็บจริง บางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับแต่ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับนะครับเลขห้าเก้านะครับ ก็มาถูกนิเคนะครับนิเคบ่ายสองล่างห้าแปดนะครับก็ถูกนิเคไปนะครับ ปลอดภัยที่สุดคือถูกแล้วก็หยุดนะครับรอวันต่อไปนะครับ ก็ส่วนบางท่านอาจจะตามจีนหรือฮั่งต่อก็ตามอาจตามแต่อัธยาศัยนะครับแต่ผมบอกว่าย้ำว่าปลอดภัยสุดคือถูกและถูกถูกและหยุดนะครับโอเคนะครับผมขอจบคลิปผลในนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ